เสี่ยอีฟจีบไปทั่วแบบนี้ แก้ปัญหายังไงเวลาบังเอิญเจอคนคุยเก่า ที่เราจีบไปแล้ว จริง ๆ ฉันก็ in deep water นี้บ่อยมาก โดยเฉพาะเวลามาหาพี่ฟ้าตามงาน เช่นงานเมื่อวานนี้ จริง ๆ ฉันไม่รู้หรอกว่าพี่ฟ้ามาพารากอนแถวบ้าน แต่เห็นพี่ฟ้าลง story แล้วก็เลยเฮ้ยรีบบุกมาเลย งานมันจะเลิกแล้ว แล้วก็บังเอิญไปเจอกับสาวสวยท่านหนึ่ง ที่ยังสวยไม่ส่างเหมือนเดิม <laughs> มีใครอยากรู้ไหมผู้หญิงคนแรกที่ทำให้พี่นอกใจพี่ฟ้าได้คือใคร แล้วต้องสวยเบอร์ไหน ก็สวยเบอร์กิฟต์เนี่ยแหละค่ะ พี่ก็จะแพ้ผู้หญิงเรียนเก่งสวยด้วย ก็เก่งภาษาอังกฤษด้วย กิฟนี่เห็นอย่างนี้เด็กเกียรตินิยมนะคะ มันก็ไม่มีอะไรนะแก มันก็เป็นการแบบทักพูดคุยกันปกติ แต่พี่ก็ไม่สามารถแซวกิฟเหมือนเดิมได้แล้วไงว่าแบบสวยเหมือนเดิมเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็มีแฟนแล้ว get ปะจะเป็นการถามเรื่องทั่วไปมากกว่า ตอนนี้ทำงานอะไร happy ดีไหมแล้วก็คุยเรื่องพี่ฟ้าเช่นแบบกิฟกิฟถ้าเกิดเหลือผู้หญิงสองคนสุดท้ายบนโลกคือพี่กับกิฟแล้วพี่ฟ้าเขาต้องเลือกเป็นแฟนได้แค่คนเดียวพี่ฟ้าเขาจะเลือกใครเขาเลือกหนูแน่นอน <laughs> รู้ไหมเรื่องจริงพี่ฟ้าจะเลือกใครฟ้าจะเลือกให้เราสองคนรักกัน สรุปคือฉันไม่เคยมองว่าการเจอคนคุยเก่าเป็นปัญหาเลยเพราะว่าฉันไม่เคยจีบใครเล่นๆต่อให้แยกย้ายกันไปแล้ว พี่ก็ยังมีความรักความหวังดีให้เขาเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ เพราะฉะนั้นพี่ไม่มีความจำเป็นต้องเลิ่กลั่กเข้าใจปะแต่ความรู้สึกถ่านไฟเก่าร้อนอะมีบ้างยอมรับ แต่มันจะเกิดขึ้นแค่ประมาณแบบห้านาทีแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยนะจ๊ะ
In deep water.